All New Omoto Chief-ll 2 โฉมใหม่ 2023 สวย เท่ ดุดัน อย่างไม่เกรงใจใคร เป็นอย่างไร มาดูกัน เสียงดังฟังชัดและพร้อมมาก แต่งมาให้ตั้งแต่โรงงานไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว ตีลื่น smooth สีสันสวยทนทานแข็งแรง ต้อง Omoto Chief-ll 2 All New 2023 สนใจติดต่อมา